มาโชว์โชว์ อุ้ย
<laughs> โชว์ โชว์ โชว์อะ อ้าว บันไดมัน เอ๊ย บันไดมันหลอก
เฮ้ยไม่หลอกไม่หลอกนี่ไง
ไปซ้ายเปล่า มัน เออ มันซ้ายสิ
อุ้ย
อย่างอ่อนน่ะ ดูผมเป็นตัวอย่างนะ ป๊าบ เฮ้ย
ตัวอย่างตัวอย่างเป็นไงตัวอย่างที่ดี
ตัวปลอมมาตอนเนี้ยเอาไปก่อนเลย
จริง ๆ ผมผ่านด่านแล้วนะพี่อันเนี้ย เอาตรง ๆ เลย
เอ้ยขึ้นมาได้แล้วว่ะเอ็มมึงอย่าเพิ่งอ่อนดิวะ
อะไรก็อยู่ข้างหลังเนี่ย
โอ้โหมึงก็ไวเกิน อ่ะให้มึงก่อนเลย
อ้าว <laughs> ไอ้เหี้ยเอ๊ย
<laughs> อุ้ย ล่วงเอ็มกูล่วง
เฮ้ย ใครวะเนี่ย มันมาเปิดเพลงใกล้ ๆ กูเนี่ย โอ้โฮ ไปไกล ๆ สิ
กดดันกดดันกดดัน
แม่ง กดดันกูชิบหาย ไอ้สัส จะมาอยู่ข้างหลังแล้วเนี่ย
แล้วคนพาเล่นเอาไปอยู่ไหน
มัน ไอ้นั่นมันก็ตกนะนะเอ็ม
โอ้โฮ แล้วมันเดินมาทำไมทางนี้ มันเป็น แม่งเอ๊ย เสียงมันดัง
อุ้ยตก
ตกอะไรด่านง่ายจะตาย
มันง่ายยังไงวะเนี่ย เฮ้ย จะผ่านมารอบหนึ่งแล้วนี่หว่า
ใช่เหรอ เฮ้ยเกมแม่งเลื้อน ผลักผม
นี่ไงผ่านแล้วครับ
พี่ระวังอ่ะไอ้นั่นแหละแม่งผลัก
อ้าว ไอ้เหี้ยเอ๊ยเย็ดแหม
อันนั้นน่ะมันผลัก
อุ้ย
<chuckles>
แล้วมึงก็ไม่บอกว่ามันยืนอยู่นิ่งๆไม่ได้ไอ้ที่เอ็นมันแกว่งอ่ะ
ไม่ได้สิ
โอ้ยเหี้ยจุดแรกยังไม่ผ่านเลย ไอ้ห่าอุ้ย จะร้อนแล้วนะจะร้อนแล้วนะ จะร้อนแล้วนะ
ระดับฟักทองบอก
อ้าวมัน ไอ้เหี้ย เดินเลยไอ้สัสเอ๊ย แม่ง บันไดมันไปถึงไหนวะเนี่ย
จริง น่าสนใจ
แล้วผมผ่านกันมาได้ไงวะรอบแรกเนี่ย
บันไดแม่งไกลจัดอะบอกเลย
ไอ้เพลงมันดังวะ
ปิดเพลงดีวะ
เออ แม่งเอ๊ย มันตึ้ง ๆ อะไร กูกำลังหัวร้อน มันตึ้ง ๆ ๆ อยู่นั่น อ้าว
เอ้า เอ็มไปไหนวะ
<laughs> อ้าว ไอ้เหี้ยเอ๊ย
อุ้ยมาแล้วครับ
อ้าวไอ้เหี้ย
เฮ้ยพี่ผ่านมาแล้วว่ะไอ้น้อง
ผ่านก็ผ่านดิ
ผ่านมาแล้วไอ้น้อง
ดีใจด้วยดีใจด้วยดีใจด้วย
ผ่านผ่านดิผ่านดิผมก็ผ่านแล้วเหมือนกัน
ไม่อยากคุย
เพลง
ไปจุดๆหนึ่ง
มันตึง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 อะไรสิ
พี่ไหนแล้วเนี่ย
ไม่ชอบไม่ชอบเราไม่ชอบ พี่พร้อมชิบหายอะไรกับผมหรือยัง
เฮ้ย
อึ๊บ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  จุด checkpoint หนึ่งนะครับน้องๆ
ไหนอะเรา อยู่ไหนอะ ไปแล้วผมว่า
ไปไหนพี่โน้ตอะ
กำลังโดดมาโอ้ช้าช้าช้า ก็ตกกันเนี่ยว่าหา
โด
ตกแน่ แน่ตกแน่
เฮ้ยเหี้ย
<laughs>
<laughs> ก็ตกกันเนี่ยหา
<laughs>
ผิดพี่กระโดดอันนั้นอ่ะพี่กระโดดอันนั้นอ่ะ อันฝั่งสองแล้วพี่ก็มาหนึ่งยาวเลย หนึ่งยาวเลย ยาวพี่ยาวเชื่อผม เชื่อผมแล้วพี่ลุง
ยาวยาวพี่ยาวยาวเลยยาวเลยยาวเลย
อุ้ย
ใช่พี่ยาวเลย
พี่ยาวแต่พี่โดดไม่โดนอะอะไรของพี่วะ
ยาว ใช่พี่ยาวเลยพี่ยาวเลย
เร็วดิ
เฮ้ยมันต้องมีผิดพลาดกันบ้างดิวะ
กินเยอะไปพี่
อืม ตามมาตามมาตามมาไอเรียกไอ้โตะก่อนโตะมา
โดดขึ้นหินอย่าไปเหยียบสีเขียวนะสีเขียวไม่ใช่ checkpoint นะ
แล้วมันคืออะไร
โดดมาเลย
อย่าไปอย่ามันจะเป็นจุดเริ่มต้นนะพี่อย่าไปมันไม่ได้ checkpoint คนละอันกันมันหลอกมันหลอก
พี่ก็ไปเริ่มใหม่อ่ะ พี่ก็ไปเริ่มใหม่อ่ะ พี่อยากไปเริ่มใหม่ก็พี่อยากไปเริ่มใหม่ก็บอก แต่นี่แหละถึงเวลาที่กูจะต้องแก้มือวันนั้นนี่เหี้ยกูแพ้ฝรั่งแบบราบคาบเลย
เฮ้ยโตะมันอยู่ไหนโตะมันอยู่นู่นนะพี่ไปรับน้องมันก่อนนะ
จำได้พี่
อุ้ย
<chuckles> พี่เอาน้องมาด้วยพี่เอาน้องมาด้วยพี่เอาน้องมาด้วยพี่บอกมันน่ะบอกน้องอะ
ไหนอะ
บอกโตะนั่นน่ะโตะมันปีนตรงบันไดอะ เจอไหม ทางเตี้ย
โตมานี่ก่อน โอ้โห
พี่เปิดไมค์พี่เปิด <chuckles> พี่เปิดไมค์พาน้องมา
ขยันร่วงด้วย โอ้ยขยันมันร่วงอีกแล้ว ขยันร่วงซะด้วย มามามาทางนี้ทางนี้ทางนี้
อีหนูแล้วหนูก็สรรหาไปทางนั้นดิ
เอ้า
มาทางนี้มาทางนี้ไปทางยากทำไมล่ะ ทางนี้ครับหนูหนูหน่อยทางนี้ครับ มามามา
เออแฟงไปพามาดิ
ขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา
เพราะถ้ามากับพี่อะบอกเลยว่าร่วงหลายรอบแน่นอน อุ้ย
ถึงไหมเนี่ย ไอ้อุ๊ย ๆ นี่ถึงไหม เฮ้ย <chuckles> ไอ้เหี้ย เอ๊ย อุ๊ย ปิดไมค์ก่อนกู ไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งหยาบเกิน ไอ้ห่านี่แม่งขัดขากูจังวะ
กูว่ากูตั้งใจแล้วนะไอ้เหี้ยล่วงชิบหาย คือ
ใช่แล้ว อ้าว โอ้
มันทำยากเพื่ออะไรอุ้ย
พี่ถึงยังเนี่ย
กูยังไม่ถึงเลย กูว่าไอ้บันไดกู
พี่อยู่ไหนเนี่ย?
ว่าบันไดกูยังง่ายกว่าไอ้ด้านซ้ายเลยฮะ
มันง่ายจะตาย พี่ก็มาทางนี้กัน พี่ไปทำไมทางนั้นวะ
พอใช้มือถือ
มันยากตรงไหนไหนพี่ มันยากตรงไหนพี่บอกสิ ผมว่ามันง่ายกว่าตรงบันไดอีกนะ
เฮ้ยบันไดเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอโหพี่แม่ง จะชัยชนะแล้วอุ้ยล่วง
ชัยชนะ ชัยชนะ ชัยชนะไม่เกิด ฮึบ
อุ้ยล่วง
อือ โอเค ฮึบ ๆ ๆ ฮึบ ฮึบ
กูว่า20รอบกูว่าไม่พ้นอ่ะบอกเลย เดี๋ยวทำสมาธิก่อน
Oh my goodness
ไปละฮะไปละฮะไปละฮะ
โอเค ผ่านแล้วครับ อะไรนะ?
ไปละฮะไปละฮะ โอ้โหเฮ้ยเอ้ย
<chuckles> ร่วงอีกแล้วเหรอพี่
พอเจอทางแคบแล้วแม่งกูลน
ทาง อิสลามอะลัยกุม อิสลามอะลัยกุม bro What's up What's up bro What's up
ลุย
Where you from bro Indo right Indonesia right What the fuck man อุ๊ย โดนแบนไมค์เลยไอ้เหี้ย
What the fuck เรียบร้อยเป็นไง
<laughs>
What the fuck
What the fuck ฮึบ นี่ไง นี่ไง อุ๊ย เรียบร้อย <chuckles> ไอ้โง่ เฮ้ย โอ้ ไอ้สัสเอ๊ย เย็ดเป็ด พี่ขึ้นมายังเนี่ย
โอ้โห
ไม่อนุญาตเว้ย ใครจะมาขึ้นพร้อมกูวะเนี่ย อ้าว ไอ้สัส เย็ดเป็ด
อะไรมันจะยากขนาดนี้วะเนี่ย
โอ้โฮ ไอ้เหี้ยนี่แม่งพากูพูดคำหยาบไอ้ห่าเอ๊ย เฮ้ย เฮ้ยโอ้
กู
อื้อฮือ แม่ยอด
กูท้อแล้วนะไปถึงนะ อืมอือหือ
เฮ้ย เฮ้ยอื้อฮือ
โอ้ย
พี่ถึงตรงไหนแล้วเนี่ย พี่มาหรือยังเนี่ย จุด 2 เนี่ย
จุดเริ่มต้นกูจุดเริ่มต้นกูมีอยู่กูเป็นร้อยแล้วกูเป็นร้อยรอบแล้วเนี่ยจุดเริ่มต้นอะ
แล้วทำไม แล้วพี่ไปติดอะไรวะ ตรงนั้นน่ะ
ไอ้ทางเล็กๆอะไอ้เหี้ยอยู่ดีๆกูก็เดินไม่ตรงเฉยเลยกูอะ
<chuckles>
เล่นเดิน
โอ้โฮ
เล่นเดินป่าเดินตรงมาตั้งนานเจอทางแคบเดินไม่ตรงเฉยกู
อืม เออ ผ่านแล้วเว้ย เออ ฮึบ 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 โอ้ย
อุ้ยเฮีย
โอ้โฮ What the fuck What the fuck ไอ้เหี้ย กูจะผ่านอยู่แล้วไอ้ห่า มึงโดดทำไมให้มันเลื่อนวะ โอ๊ย เย็ดเป็ดเอ๊ย อื้อฮือ
แม่งแล้วปุ่มกดกระโดดนะมึงติดเป็นขี้
ฮึบ โอ๊ย My God Goodness เฮ้ย ไม่ต้อง กูไม่ให้อุ้มเว้ย โอ๊ย อ้าว ไอ้เหี้ยร่วงอีกกู หาย พี่ผ่านยังครับ?
ปุ่มกดกระโดดนะมึงจะไม่ติดตอนเนี้ย
โอ้ย <chuckles> เออ
โอ้โหเฮียแม่งเอ้ย ปุ่มกระโดดมึงไอเนรคุณไอ้เหี้ย
โอ๊ย โอ้โฮ ไอ้เหี้ย กระโดดติดอะไรวะเนี่ยกู นิดเดียว เวรเอ๊ย เหมือนเกมนี้เราเล่นกับไอ้พวกกุ้งนางเลยนะ ใช่เปล่าวะ?
แต่พี่ไม่คุ้นว่ะ ไม่น่าเคยเล่นเพราะว่าพี่คงไม่น่าผ่าน ยากขนาดนี้ โอ้
บันไดแม่งติดอยู่นี่นะ
อุ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วนะ
<clears throat> เฮ้ย โอ้โฮ นิดเดียว โอ้โฮ เอ๊ย เย็ดเป็ด เย็ดเป็ด เฮ้ย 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 โอ้โฮ พี่ขึ้นมายัง ผมไม่ไหวแล้วว่ะ
กูจะไม่ไหว
ไอ้เหี้ย
กูจะไม่ทนแล้วนะ
Anak mancing ternyata udah dapat paus belum, Bang?
เฮ้ย
<laughs> Udah,
เฮ้ย
udah.
เฮ้ย
มึงไปจุดสองมึงยังท้อขนาดนี้กูยังไม่ถึงจุดสองเลยฮะ
เฮ้ย
Mana sih mancing itu?
Jangan, jangan.
เฮ้ย
Nanti kena virus mancing gila, jangan, jangan.
เฮ้ย ผ่าน แล้ว
Virus mancing ya?
Iya, jangan, jangan, Bang.
Oh my god
<laughs>
Mancing
that easy crew bro
ya. Sampai pagi.
<sighs> เรียบร้อยครับน้องๆ
กูจะลาวงการเลยนะ
Apa, Bang?
ลาไหนอีกอะ
แม่ง มึงจะยากอะไร
ลาไหนอีก
Ngelunjak.
มึงจะยากอะไรขนาดนี้วะฮะ
Ini ya,
ไม่ยากหรอก มันง่ายๆเองพี่
itu ya.
Iya.
ใจเย็นใจเย็นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่นค่อยไป มัน that easy crew มาก
Bangun-bangun baru mancing dikit, ya Allah kata gua.
นะ
Oke, semangat untuk abangnya untuk mancing, dapat paus, dapat hiu, dapat buaya.
Amin, amin.
เอ้า
Kasih ya, Bang ya.
<chuckles> เย็ดเป็ด
โอ้โห โดดกำลังเพลินตกล่องเฉยกู
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โฮ easy bro อุ๊ย เหี้ยตกใจผีไอ้ห่าเอ๊ย
Ya. Baju.
ไอ้เหี้ย
มายังพี่
ไอ้เหี้ยไอ้คนเดินแซงพี่โอ้โหทำท่ากระโดดอย่างเทพกระโดดว่าวล่วงเลย
โดดว่าวร่วง
<laughs> เอ้ยเหี้ยกระโดดว่าวเฉย
อ้าว ไอ้ อ้าว โอ้โฮ แล้วผมต้องเดินทางไหนเนี่ย
อุ้ยล่วงไอ้เหี้ย
พี่ผมโดดตกลงมาเว้ย แล้วผมมาตกอยู่ตรงไอ้เนี่ย ไอ้ตรงเส้นสีแดงอะ แล้วมันให้ผมเดินวนแบบ โอ้โฮ โคตรไกลเย็ดเป็ด
โอ้เส้นสีแดงไอ้มันจุดเริ่มต้นไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ใช่พี่ ไม่ใช่ ๆ ไม่ใช่ ๆ มาแล้ว ใกล้แล้ว ถึงไหนไม่รู้ว่ะ ไอ้เหี้ยผมไม่อยากร่วงแล้วอะ อุ๊ย
ชักจะเหนื่อยกับมึงแล้วนะเนี่ย
จะถึงยังวะเนี่ย ไปนู่นเลยเหรอวะ
โอ้โห
เหมือนผมโกงอะ ไม่ได้โกงอะ Oh my god
เฮ้ย
ด่านแรกอยู่เหรอพี่
เออไอ้เหี้ยกูยังไม่ไปไหนไกลเลยแม่ง แมปแรกที่ทำให้กู
ติดอะไรวะ
ติดที่เล่น
ติดอะไรของพี่วะ
ติดที่เล่นมือถือนี่ไง
ไม่ใช่พี่ติดอะไรด่านที่พี่ไม่ผ่านอะ
ไอ้
โอ้ผมผ่านแล้ว
ทาง ทางเล็กๆเหมือนเดิมแหละ พอจะไปพอสุดทางกระโดดขึ้นบันไดปุ๊บไอ้เหี้ยปุ่มกระโดดแม่งดันกดไม่ติดเฉย
<giggles> ผมผ่านแล้วนะครับน้องๆ Oh my god
ปึ๊บปึ๊บ
That easy cool bro
ปึ๊บ ปึ๊บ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  โอ้โห ลาก่อนพี่น้อง
อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ยไม่มีหลอกกูด้วยไอ้ห่ากูเกิดตัวใหม่แม่งรีแป๊บนึงรีตัวแม่งก่อน
อุ้ย โทรศัพท์กระตุกเฉย
<chuckles> เรียบร้อยครับเรียบร้อย กระตุกเฉยกระเฉยกระตุก
ปั๊บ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 
That easy cool อ้าวไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ย มึงทำอย่างนี้กับกูบ่ได้ ไม่ให้กูไปจุดสองบ้างเลยเหรอวะ
อ้าวบันได เฮ้ยๆๆๆๆ <chuckles> อะไรวะเนี่ย พี่ผ่านจุดหนึ่งยังเนี่ยพี่
กูจุดหนึ่งไป100 รอบแล้วตอนเนี้ยบอกเลย
ไปถ้ามันคล่องใจนักก็ลงไปเปิดคอมข้างล่างไป
นี่พูดปุ๊บผ่านผ่านแล้วครับผม ผ่านในรอบที่50
อ้าวโอ้โฮจำผิดอันแล้วไอ้ผมเอ๊ยอะไรวะเนี่ยซ้ายขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวา
โอ้โห
อ้าว แล้วเดินตกอะไรของผมเนี่ย ให้ตายเถอะโรบิน
โอ้โหแล้วมึงจะบังจอกูไหมวะเนี่ย
<chuckles> หัวร้อนเหรอ
ไอ้โดดไม่ถึงวะ
หัวร้อนเหรอ
โดดไม่ถึงวะ
หัวร้อนเหรอ เฮ้ย โอ้โฮ เฮ้ย What the fuck เย็ดเป็ด
อุ้ย
แล้วเพลงมึงมาดังอะไรตอนนี้เนี่ย ไอ้ห่า
อุ้ยตกต่อหน้าสาวๆ
จะบอกว่าพี่ จะบอกนะพี่จุด 2 แล้วอะ
จุดสองแล้ว
ขวา ซ้าย ขวา ปึ๊บ อ้าว What the fuck bro
ไม่ต้องมาคุยกูกูไม่คุยใครทั้งนั้น
คุย ไม่คุย หูอุ่นอยู่ ปึ๊บ
ไปครับไปครับ
ขวา ซ้าย ขวา กระโดด อ้าว
อุ้ยโอ้ย
อ้าว โอ้โฮ ใครมันเล่น ใครมันฟรีไมค์วะเนี่ย แม่งสันดานเสียชิบหาย
โอ้โห
<chuckles>
เป็นแมปแรกที่เห็นคนแบบเดินตกเป็นว่าเล่นเลยเฮีย
โอ้โฮ แม่งยากเกิน
ยากมากอ่ะบอกเลยโอ้ยเฮีย
<giggles>
แม่ง
เอื้อ
ไม่ใช่ยากธรรมดายากสัตว์อ่ะ
ยากจัด ๆ เลยตอนเนี้ย ฮึบ ฮึบ โอ้ มันโรคกลัวหนู อะ นี่หนู อะ บะ ตึงตา อา ตะ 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 เอ๊ย อ้าว ๆ อุ๊ย
โอ้โห
อ้าว กระโดดติดบันได มึงเป็นโรคอะไรของมึงวะเนี่ย
ติดบันไดไม่เท่าไหร่เหี้ยแม่งกระโดดขึ้นบันไดแล้วมันกระเด้งออกอะ
ใช่ ระวังด้วย พี่อยู่ไหนเนี่ย ด่าน 2 แล้วเหรอ?
สองสองสอง สองก็แพ้มันอยู่ดีเว้ย คนตกต่อหน้ากูนี่เพียบเลยเฮียบอกเลย นารูโตะก็นารูโตะเหอะนารูโตะก็มันก็เดี้ยงเหมือนกัน ไปฮะไปฮะอย่ารอช้า
โอ้โฮ กระโดดไม่ถึง มันเกี่ยวกับขาสั้นด้วยเปล่าวะเนี่ย map เนี้ย <laughs> ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แม่ง
โอ้โห
มันมีอะไรให้ มันมีอะไรให้ยากวะด่านเนี่ยถามจริง ไม่มีหรอกแม่ง easy จะตาย
แม่งดูไม่ยากนะ
ไอ้เหี้ย บันได ไอ้สัสเอ๊ย แม่งผ่านมาตั้งนาน โดดหลงเองอีก
โอ้โห มันดูไม่ยากนะแต่แม่งยากจังวะ บันไดก็เกาะไม่ค่อยอยู่ไอ้ห่าเอ้ย
ต้องกะดี ๆ เว้ย
โอ้โห
ขวา ปั๊บ ปั๊บ อืม อ้าว มึงมาเปิดเพลงอะไรตรงนี้เนี่ยไอ้ห่า ไปฟังบ้านไอ้เหี้ย
เดินอย่างเท่วาร์ปลงข้างล่างเฉยเลยพวก
เจออย่างเท่
อยู่ดีก็วาร์ปลงไปเฉย
อืม ขวา ซ้าย ขวา กระโดด อืม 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 โอ๊ย ไอ้เหี้ยเอ๊ย มึงจะมาพลาดอะไรตรงนี้วะเนี่ย
โอ้โหไอ้แม่ย้อย
<chuckles> ร้อน ร้อนเหรอ ไม่ยากหรอกพี่ พี่ใจเย็น ๆ ดิ ถ้าพี่เล่นคอมพี่อาจจะเก่งกว่านี้ก็ได้
มันจะยากอะไรขนาดนี้วะเนี่ย
โอ้โฮ ไม่กระโดดถอยหลังทำห่าอะไรวะ ไอ้เหี้ยเอ๊ย
คำว่ายากไม่มีในสารบบเว้ย ไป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  โอ้โหย โอ้โห แต่ละคนร่วมกันเป็นดอกเห็ดเลยเฮีย
เออ แม่งร่วงยับอะบอกเลย
เออแมปนี้แม่งร่วงร่วงกันแบบอือหือไอ้เหี้ย
อ้าว บันได Carry me หน่อยสิ โอ้โฮ แม่งปีนไปตั้ง 1,200 มึงอุ้มกูหน่อยสิไอ้เหี้ย
โอ้ย
มึงอุ้มกูหน่อยเหอะ ไอ้เหี้ย มึงชนะตั้ง 1,200 ไอ้ห่า เอากูหน่อยเหอะ ไอ้เหี้ย เอาหน่อยวะ งานนี้แหละวะ ไม่ยอม
บันไดมึงอยู่นิ่งๆไม่เป็นไงวะไอสัตว์แม่ย้อย กระโดดเกาะปุ๊บกระเด้งออกปั๊บ โอ้โห
อ้าว
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย แล้วบันไดมันตีกลับได้ไงวะเนี่ย
โอ้โห บายบายพ่อ